โคล่าทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ กับก้อนข้าวเหนียวนะคะ นางนางจะเอ่อเอาที่นอนไปถมกบก้อนข้าวเหนียวนะคะทุกคน นางกลัวตัวอื่นมากินของนางนะคะ
กระดาษไปกระดาษไป
ซ่อนไว้แล้วค่ะ ซ่อนแล้วค่ะ นางซ่อนไว้แล้วค่ะ ไม่มีใครเห็นแล้วใช่ไหม โอ้ไม่มีใครเห็นแล้ว อย่าลงไปนะ เดี๋ยวเขากินนะเธอ เอา
ไปว่าเห็น
นั่น เอามาแล้วค่ะ
ลงลงไปเอาได้ป่ะโดนทิมตั้งดีนอน
ซ่อนข้าวเหนียวนะคะทุกคน
เดี๋ยวขึ้นมาได้
ไปละไปไหนละ
มาเลย
นางซ่อนที่นอนนางนะคะ เอาเตี้ย เธอทำเธอทำไมทำอย่างเงี้ยมาเอาที่นอนนี่ที่นอนนี่ มาเอาที่นอนเร็ว เธอเอาข้าวไปไว้ไหนแล้ว โอ้ มามามาเร็วเร็ว มาโคลาเตี้ยเร็ว เร็ว นี่ไง อ๋อ นี่ไง นี่ไงข้าวข้าวนาง นี่ใช่ไหมอ่ะข้าวข้าวอ่ะข้าว เร็ว มาเอา จะเก็บยังไงล่ะ ไม่ให้ตัวอื่นเห็นน่ะ
เราฝากปีนตัวนี้
ฮะ
เวลามันเด่นจำเป็นเราเฮียหน่อยยาง
ฝากกดติดตามช่องน้องโคล่าด้วยนะคะ
ทอดหลาย
แต่กระเทย
หืม
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ไม่ใช่นี่บ่
บ๊ายบายค่ะ
พีเอไม่ใช่นี่
โคล่าจะนอนแล้วนะคะ